อีกหนึ่งเรื่องจะพาไปแลเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยให้กับกลุ่มโอรังอัสรีนะคะ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะเขาได้มีการส่งเสริมโอรังอัสลีให้เรียนหนังสือเพิ่มทักษะการฟังการพูดและก็การอ่านเขียน เพื่อสื่อสารยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ นางคานิธามาลิสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดยะลานำคณะลงพื้นที่บ้านเขานำตอกอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลตาลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ ไปเยี่ยมกลุ่มชาติพันธุ์มานิหรือว่าโอรังอัสลีนะคะ ติดตามการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบันนังสตา เพื่อยกระดับกลุ่มเป้าหมายให้มีทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มโอรังอัสลีนะคะเขาได้มาร่วมกลุ่มกันเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มขึ้นทำให้บางคนเนี่ยเขาสามารถฟังพูดอ่านเขียนแล้วก็คิดเลขได้ อย่างนายพัดพริกค่ะต้นสกุลฮาลาคีรีค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่ม ซึ่งก็มีความตั้งใจแล้วก็อยากเรียนหนังสือ เริ่มเข้าเรียนหลักปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถพูดแล้วก็อ่านหนังสือได้บางเล็กน้อย สามารถเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองได้ ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าออกมาทำงานรับจ้างบวกเลขนับเบี้ยค่ะ
อืม
พร้อมกันได้มีการชักชวนเพื่อนๆเนี่ยให้มาเรียนเพิ่มเติมกันด้วยค่ะ
อืม เก่งมากเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยสำคัญมากนะคะ
อืม ค่ะ
โดยก่อนจะเรียนแต่ละครั้งเนี่ยผู้บริหารแล้วก็ครูเขาจะมีการทำการประเมินความสามารถ เพื่อจะออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของกลุ่มโอรังอัสลีเพื่อจะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ โดยนางพินโยภาชโนผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบันนังสตาบอกว่า เริ่มแรกเนี่ยเขาไม่ห้านเลี้ยงกับใครกลุ่มนี้นั้น แต่ว่าทางคณะครูเขาจะใช้เทคนิคการสอนก็คือค่อยๆเข้าหาทีละฮิตทีละฮิตจนเขาเนี่ยรู้สึกไว้วางใจ
ค่ะ
ก็เลยจัดการเรียนการสอนด้วยการแบ่งกลุ่มค่ะ
อืม
เป็นกลุ่มที่ไม่แรงเลย กับกลุ่มที่แรงมั่งปานกลาง
อืม
สามารถสื่อสารได้เล็กน้อย
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่แรงแข็งแล้วนะคะ
อืม
เป้าหมายก็คือถ้าเกิดเขียนได้อ่านคล่องคิดเลขได้ก็เท่ากับจบชั้นอนุบาลค่ะ มีทักษะครบทุกอย่างตามหลักสูตรการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย
ไอ้ยะ
ก็จะสามารถเรียนรู้ในระดับประถม เพื่อจะเข้าสู่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปได้ ส่วนระยะเวลาการเรียนเนี่ยเขาก็จะมียืดหยุ่นกันออกไป
อืม
แต่ละคนก็อาจจะบางคนเรียน
ค่ะ
ห้า วัน เจ็ด วัน สาม วันก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะว่าตามกลุ่มเขาแบ่งไว้แล้วว่าบางกลุ่มไม่แรงเลยเพราะไม่ห้านแรง
อืม ค่ะ อืม เนี่ยแรง
เพราะกลัวว่าจะสื่อสารไม่เข้าใจ กับบางกลุ่มที่แรงมังน้อยๆ
ค่ะ
กับบางกลุ่มที่แรงแข็งแล้ว
อืม
ถ้าแรงแข็งแล้วเนี่ยก็คือเทียบกับจบอนุบาล
ค่ะ
สามารถออกไปสื่อสารได้ ออกไปขายของขายอะไรได้พอนับเลขถูกแล้ว
ค่ะ เออ เหมือนผีพัดผิกนี่แหละ
อืมชื่อน่ารักมาก
เรียนไปตั้ง เรียนตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนี้เนี่ยคือเอาตาเขียนชื่อตัวเองได้ สื่อสารได้เล็กน้อย แล้วก็ที่สำคัญคิดเลขเป็นแล้ว
อืม เก่งมาก
ได้ออกไปทำงานได้มีงานทำด้วยนะคะ
เออ
เก่งมากแล้วก็มีการชักชวนเพื่อนๆมาเรียนกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ใช่